ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยเข้าไป เราจะวางรากฐานสู่การเป็นประเทศรายได้สูงให้ได้ครับ สิ่งที่เราทำไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่เราทำเพื่อเปลี่ยนแปลงและหัวใจคือประชาชน ถ้าเราเริ่มใหม่ ปรับโครงสร้างใหม่ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ปรับโครงสร้างเทคโนโลยี บวกกับความคิดสร้างสรรค์ของความเป็นคนไทย ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ
คนข้างนอกบอกว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ในจุดท้าทาย บอกว่าเราจะไม่สามารถกลับไปอยู่ในจุดเดิมได้อีก แต่ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ เราไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เรายังมีไฟ เรายังมีฝัน เรายังมีอุดมการณ์เดียวกัน อยากทำนโยบายดีๆ กับพี่น้องประชาชนของเราครับ
พวกเรามีความเชื่อในเป้าหมายเดียวกัน พวกเรามีหัวใจดวงเดียวกัน หัวใจดวงนั้นคือประชาชน
เพราะนี่คือพรรคที่มีทั้งคนที่มีประสบการณ์จริง และมีคนรุ่นใหม่ที่มีพลังสร้างสรรค์ทำงานเป็นทีมเดียวกัน มีวิสัยทัศน์ชัดเจนในการพัฒนาประเทศไทยให้เดินหน้า ผมจึงขออาสาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเมืองไทย เพื่อทุ่มเททำงานให้คนไทยทุกคนกับ
พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้ว พร้อมจากการยกเครื่องพรรคสู่ภารกิจที่ใหญ่กว่าคือการยกเครื่องประเทศไทย ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ
เราโชคดีที่เราเกิดมาเป็นคนไทย เพราะสำหรับประเทศไทยทุกอย่างเป็นไปได้ครับ คนไทยทุกคนต้องได้รับโอกาสในการเติบโตที่เท่ากัน ไม่ว่าวันนี้เขาจะเกิดที่ไหนในผืนแผ่นดินไทย เขาเป็นคนไทยต้องได้รับโอกาสที่เท่ากันครับ ผมยศชนัน วงษ์สวัสดิ์อาสาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย พร้อมจะนำประเทศไทยหลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับ
ที่ผมเข้ามาทำการเมืองก็เพราะอยากแก้ไขสิ่งที่ติดขัดให้พี่น้องประชาชนทำงานได้ขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ความปรารถนาของผมคือคนไทยต้องไร้จนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พรรคเพื่อไทยต้องการสร้างพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
เริ่มจากวันนี้เวลานี้วินาทีนี้ยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ ถ้าเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ